สวัสดีค่ะ วันนี้มาเหงาเรื่องแผนรักลวงใจตอนที่ สามร้อยหกสิบสี่ ถึงตอนที่ สามร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลแปลที่หน้าอ่ะครับ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามเหมือนหลายๆเรื่องเลย เข้ามาจะและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันมาๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย ฉันจับชีพจรพี่ซีดูแล้ว เป็นเพราะอารมณ์แปรปรวนและใช้พลังมากจนเกินไปทำให้เป็นลมกระทันหัน อารมณ์แปรปรวนใช้พลังงานมากเกินไป ลูกพี่ใหญ่ เมื่อกี้พี่ทำอะไรกับศิษย์น้องเล็กกันแน่ หุบปาก เธออ่อนแอถึงขนาดนี้ได้ยังไง ซัน พี่ซัน ฉันว่าเราส่งพี่ซีกลับไปพักผ่อนก่อนดีกว่าไหม พากลับไปที่ของฉัน ที่ของพี่ ฉันว่าพี่ซีตื่นขึ้นมาแล้วจะตกใจกลัวเอานะ บ้านผีสิงนั่นเอง ภายในสองชั่วโมงจัดการที่นั่นให้เรียบร้อย คฤหัสถ์วินเซน พี่ซีจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม อย่าห่วงเลย ฉันจะคอยเฝ้าดูอยู่ใกล้ๆเอง งั้นเรารีบเข้าไปดูกันเถอะพี่ซัน อย่าเสียงดัง ให้เขาได้นอนพักผ่อนสักหน่อยเถอะ ตั้งแต่ที่เขากลับมาจากตระกูลลูก เขานอนไม่ค่อยหลับมาตลอด อืม เป็นภาพที่ดูอบอุ่นจัง ฉันนึกว่าหลังจากที่พาศิษย์น้องเล็กมาที่นี่ เขาจะออกอาละวาดแล้วซะอีก พี่เซนเขาไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอก เอ๊ะ ฝันร้ายอยู่งั้นเหรอ ตื่นได้แล้วนะ แม่ ตื่นตื่นตื่น อินซัน ตื่นได้แล้ว หึ ใครอนุญาตให้เธอเข้ามาอยู่ที่นี่ ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ไม่ใช่คุณเองหรอกเหรอ ที่พาฉันมาที่นี่น่ะ อืม อย่าคิดเองเออเอง เมื่อกี้ฉันเห็นคุณกำลังฝันถึงแม่ ฉันว่าจะเข้าไปปลอบสักหน่อย แต่คุณดันมาอารมณ์เสียใส่ฉัน ออกไปซะ อะไรของคุณเป็นไบโพล่าหรือไง พี่ซีตื่นแล้วเหรอคะ ศิษย์น้องเล็ก ไม่เป็นอะไรนะ เจ้าบ้านั่นได้ทำอะไรเธอหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไร แต่ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วฉันไปนอนบนเตียงเขาได้ยังไง เขาเป็นคนพาเธอมาที่นี่ เราเป็นคนอุ้มเธอไปที่เตียงด้วยตัวของเขาเอง เป็นในโรคจิตขนาดแท้เลย ศิษย์น้องเล็ก ตอนนี้รถของเธอจอดอยู่ที่สถานีตำรวจ เดี๋ยวฉันไปส่งเธอเอง ค่ะ ศิษย์พี่หญิง ฮะ นี่ฉัน มาผิดที่หรือเปล่า ไอ้บ้านผีสิงหลังนั้น มันไปอยู่ไหนแล้ว บ้านของหนิงซี เสี่ยวเถา พี่ซี พี่ไปอยู่ไหนมาคะ ทำไมพี่ไม่ยอมรับสายฉัน เกิดอะไรขึ้น พี่ดูนี่สิ คลิปหนิงซีกำลังมีอะไรกับผู้ชาย พี่ซี พี่ไม่ต้องคิดมากนะ พี่จือจือกำลังหาทางแก้ไขเรื่องนี้ให้พี่อยู่ <sighs> ไม่ต้องพูดถึงคนอื่น แม้แต่เสี่ยวเถาก็ยังเชื่อว่าคนในคลิปคือฉันจริงๆเซิงซื่อเอนเตอร์เทนเมนต์ เธอรีบนั่งเร็ว มาช่วยกันแก้ไขเรื่องนี้กัน พี่จือจือรู้ใช่ไหมคะ ว่าคนในคลิปไม่ใช่ฉัน สายตาเธอไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันคิดไว้อยู่แล้ว ระดับอย่างพี่ซีต้องเป็นคุณชายรู้เท่านั้น แต่คนคนนี้หน้าตาเหมือนพี่ซีเปียบเลย คนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้จะต้องเป็นคนที่เกลียดเธอมาก และได้เตรียมแผนการนี้มาเนิ่นนานแล้ว น่า น่ากลัว เธอที่ยังไม่ได้แต่งงาน แฟนคลับของเธอจะคอยปกป้องชื่อเสียงเธอเอง แต่อีกฝ่ายเตรียมการมาดีแบบนี้จะต้องไม่ได้มีแค่คลิปคลิปเดียวแน่ อุตส่าห์ไปศัลยกรรมมาตั้งนานจะมีแค่คลิปเดียวได้ยังไง แย่แล้วพี่ซี พี่เจอเจอ มีคลิปใหม่ออกมาอีกแล้ว ถ้าฉันจำไม่ผิด ผู้ชายในคลิปเหมือนจะมีครอบครัวแล้ว ตอนนี้มีแค่วิธีเดียว คือตามหาผู้หญิงคนนั้นให้เจอ ยิ่งปล่อยไว้นานก็ยิ่งแก้ไขได้ยากขึ้น แต่เราจะหาเขาเจอได้ยังไง เราไปขอให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ช่วยหาดีไหมคะ เมื่อเร็วๆนี้ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของรูซื่อกรุ๊ปวุ่นวายหนักมาก เราเป็นเพียงบริษัทลูก เราไม่อาจเอาเรื่องของศิลปินไปส่งผลกระทบต่อบริษัทแม่ได้ การจะหาตัวผู้หญิงคนนั้นให้เจอไม่ใช่เรื่องยาก ตราบใดที่ฉันใช้เส้นสาย พี่เจอเจอไม่ต้องกังวลไปค่ะ ฉันมีเพื่อนที่เชี่ยวชาญในการหาคน ฉันจะไปขอร้องให้เขาช่วย หนึ่งซี เจ้านาย เดี๋ยวสิ พี่เจอเจอกับเสี่ยวเถาก็อยู่ที่นี่นะ เอ๊ะ ประธานลู่ นี่คุณ คุณมาที่นี่ทำไมคะ ถ้าฉันไม่มา เธอก็คงลืมว่ามีฉันอยู่ตรงนี้ แล้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น โธ่ฉันจะไปลืมคุณได้ยังไง ฉันรู้นิสัยของเธอดี คุณหลิน ขอบคุณมากที่คอยดูแลเสี่ยวซีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ประธานลู่พูดเกินไปแล้ว นี่มันคืองานของฉันค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ของผมกับเสี่ยวซี ผมเคารพความคิดเห็นของคุณ และจะไม่ทำให้ส่งผลกระทบต่องานของเธอ แต่ว่าเรื่องนี้มันมีต้นเหตุมาจากผม เพราะงั้นผมจะเป็นคนจัดการเอง ต้นเหตุมาจากเขา หมายความว่ายังไง เอ้ยเรื่องนี้จัดการยากจริงๆ แต่ถ้าประธานลู่ออกหน้าเอง ย่อมจัดการได้ง่ายที่สุดค่ะ อืม ผมอยากจะคุยเป็นการส่วนตัวกับเสี่ยวซี ขอยืมห้องนี้สักครู่จะได้ไหม เชิญตามสบายเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็เสี่ยวซีได้ให้สัญญากับผมไว้ว่า เมื่อเธอถึงจุดสูงสุดของวงการบันเทิง เธอจะยอมจดทะเบียนสมรสแล้วแต่งงานกับผม หวังว่าคุณจะช่วยสนับสนุนเธออย่างสุดความสามารถนะครับ หืม ค่ะ ประธาน ได้เลยค่ะ มันเป็นงานของฉัน คุณพอได้แล้วนะ อย่าทำให้ผู้จัดการของฉันต้องหวาดกลัวคุณสิ อืม ลูก อืม ลู่ถิงเซียว เกิดอะไรขึ้นคะ ไม่มีอะไร ฉันคิดถึงเธอ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจ แปลที่หน้าอ่ะครับ แปะลิงก์ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันได้เยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้ผู้ได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ